เรนโบว์ไฮเร่าร้อนและหนาวเย็นตัดสินใจรับเลี้ยงสัตว์ พวกเขาจะเลี้ยงสัตว์แบบไหนกันนะ มาดูได้ในลาลิลูเลย ทำสุนัขจากผ้าขนสักหลาด ทำโครงจากเส้นลวด เติมขนเพิ่มและทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ติดตาของเล่นคู่หนึ่งลงไป และเจ้าหมาชื่อว่าทอดก็เสร็จเรียบร้อย เขาน่าจะเหงานิดหน่อยมาทำเพื่อนให้เขากันเถอะ เร่าร้อนออกไปเดินเล่นในสวน เธอสามารถพาสุนัขมาเดินเล่นที่นี่ได้หรือคุยกับเพื่อนก็ได้นะ เจ้าหมาไม่ชอบถูกจับด้วยมือเย็นๆสักเท่าไหร่ แต่พวกมันชอบขนมล่ะ เรนโบว์ไฮหนาวเย็นมีแมว2-3ตัวที่บ้าน เธอเป็นคนรักแมวไม่เหมือนเร่าร้อน มาดูแลสัตว์เลี้ยงของเธอกัน ทำโครงจากเส้นลวด ทำให้ขนผ้าสักหลาดสีเทากลายเป็นรูปทรงแมว โอ้ยดูตาน่ารักน่ารักคู่นั้นสิ แถมขนนี้ก็สีไม่เหมือนใครด้วยนะ ไฮไลท์ขนด้วยสีพาสเทลแห้ง ระบายจมูกสีดำ เติมปลอกคอที่มีกระดิ่งเล็กๆติดอยู่ลงไป เมียว แซมเป็นแมวขี้อ้อน และเขาอยากให้มีคนสนใจเยอะๆ เธอจะต้านทานเจ้าก้อนขนแสนน่ารักตัวนี้ได้ยังไงล่ะ ทำเตียงสุนัขจากขวด ตัดไฟออกมา และระบายสีพลาสติกด้วยน้ำยาทาเล็บสีแดง มาเติมไฟกันเถอะ ทาน้ำยาทาเล็บแวววาวสีทอง และเติมกากเพชรเพิ่มอีก อย่าโดนไฟเผาล่ะ ใส่ฟืนเล็กๆลงไปในวงกลม ตัดวงกลมออกมาจากฟองน้ำ พันมันด้วยลูกโป่งสีทอง หมอนทนความร้อนสำหรับสุนัขก็เสร็จแล้ว เติมของเล่นเพิ่ม และดูว่าสุนัขจะชอบที่ใหม่ของพวกมันไหม เราร้อนชอบสุนัขขนฟูของเธอมาก เธอมีเซอร์ไพรส์ให้เจ้าหมาตัวเล็กของเธอด้วย แจ็คกี้ ฉันมีเตียงใหม่ให้แก ทอดไม่อยากทิ้งเพื่อนเขาให้อยู่ตัวคนเดียว เขาพาแจ็คกี้ออกไปข้างนอก มีกระดูกอร่อยๆอีกมากมายให้ขุดคุ้ยล่ะ มาทำกระท่อมน้ำแข็งกัน ตัดวงกลมออกมาจากกระดาษแข็ง วางชามด้านบน และคลุมด้วยพลาสติก ร่างทางเข้า ตัดลูกบาศก์ออกมาจากโฟม ติดลูกบาศก์แบบนี้ ติดแนวโค้งเข้ากับทางเข้า แซมจะรักบ้านน้ำแข็งหลังใหม่ของเขาแน่ ในบ้านของหนาวเย็นมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์เสมอ เธอดื่มเครื่องดื่มร้อนๆที่นี่ไม่ได้ แต่มีหิมะตกในห้องของเธอได้ล่ะ แซมชอบดำลงไปในกองหิมะ และนั่งชิลในกระท่อมน้ำแข็งของเขา เจ้าลูกหมาสนแต่ของเล่นไอเฟส พวกเราต้องการฝาขวด3ฝา เล็มส่วนเกินออก ติดฝาและฝาหลอด ติด2ฝาเข้าด้วยกัน ติดรายละเอียดทุกอย่างบนหลอดดูด ปิดทับด้วยไฟกระดาษโฟมแวววาว เจ้าไอเฟสนี่โยนลูกบอลด้วยตัวเองก็ได้นะ และเจ้าของก็ไม่ต้องเป็นฝ่ายโยนลูกบอลอยู่ตลอดเวลาด้วย เร่าร้อนพาสุนัขของเธอไปเดินเล่นในสวน ไปเก็บสิ แต่เธอก็เบื่อเกมนี้อย่างรวดเร็ว ฉันใช้ไอเฟดดีกว่า ทีนี้ทอดก็ได้เล่นมากเท่าที่เขาต้องการแล้ว ทำจานอาหารจากกบเหลาดินสอเก่า คลุมส่วนเปิดของดินสอ และเติมลวดลายด้วยกาวร้อน โปรยกากเพชรสีดำลงบนส่วนอื่นๆ พวกเราต้องการกากเพชรเพิ่ม เทอาหารลงในจาน เติมพริกขี้หนูด้านบน มีแค่ของสุนัขเร่าร้อนเท่านั้นแหละที่ชอบอะไรแบบนี้ เร่าร้อนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับอาหารกลางวัน และตัดสินใจป้อนสัตว์เลี้ยงของเธอด้วย ทอด แจ็คกี้ มากินสิ เจ้าสุนัขกินอาหารหมดจานทันที อร่อยจัง มาทำกระเป๋าสัตว์เลี้ยงกันเถอะ ร่างชิ้นส่วนบนกระดาษโฟม ใช่แล้ว กระเป๋าใบนี้จะมีหน้าต่างบานเล็กด้วย ติดซิปซ่อนเอาไว้ แค่นี้ก็พอแล้ว จะมีกระเป๋าตะข่าย2ใบอยู่ด้านข้าง
Wow.
เติมสายรัดมั่นคง เติมด้ามจับ เธอจะได้ถือกระเป๋าในมือได้ ตกแต่งมันด้วยดาวสีเงิน และกากเพชรสีอะคริลิก ใช้จี้รูปอุ้งเท้า และดวงดาวแทนพวงกุญแจ เธอสามารถพกแมวไปได้ทุกที่ในกระเป๋าใบนี้ได้ แซมสามารถมองโลกภายนอกผ่านหน้าต่าง และรู้สึกปลอดภัยได้ด้วย แม้แต่สุนัขก็ยังมีสเก็ตบอร์ด ตัดบอร์ดออกมาจากกระดาษแข็งหนาๆร่างมันบนกระดาษแข็งดีไซเนอร์ ติดหลอดดูด2ชิ้นเข้าด้วยกัน ร้อยแกนล้อจากรถของเล่นเก่าๆผ่านมัน พวกเราแค่ต้องติดรูปปริ้นด้านบน พวกเราสามารถใช้กังหันไฟ2อันเพื่อเพิ่มความเร็วได้ ไฟ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ ติดลูกปัดครึ่งลูกเข้ากับล้อ มันก็เสร็จแล้ว ทีนี้เร่าร้อนก็สามารถโชว์วิธีเล่นสเก็ตบอร์ดให้เธอได้แล้ว เย้ ฉันกำลังบินอยู่ล่ะ เธอตัดสินใจพักสักหน่อย และเจ้าหมาก็ลองเล่นสเก็ตบอร์ดแทน ยืนบนสี่ขานี่ มันง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหม เก่งมาก ตัดสี่เหลี่ยมออกมาจากลูกโป่ง ทากาวติดมุมเข้าด้วยกัน พันมันหลายรอบจนได้รูปทรงที่ใช่ ผ้าห่มกันความร้อนทั้งนุ่มทั้งอบอุ่นตลอดเวลาเลย เราร้อนรอแขกมาในวันนี้ หนาวเย็นเพื่อนของเธอจะมาเยี่ยมเธอ สาวๆทั้งสองคนต่างกันมาก แต่พวกเธอเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก หนาวเย็นกำลังลองกาแฟร้อน ส่วนเร่าร้อนก็หนาวมากเวลาอยู่ใกล้เพื่อนของเธอ เจ้าสุนัขตัดสินใจดูแลเธอ และเอาผ้าห่มอุ่นๆมาให้ มานี่สิเจ้าหนู แกเองก็ต้องทำตัวให้อุ่นเข้าไว้นะ ไฮไลท์ภาชนะใสใส่สลามด้วยสีอะคริลิกสีขาวมุก ใส่ลูกแก้วลงไปข้างใน และตกแต่งด้านข้างด้วยไม้เสียบพลาสติก พวกมันดูเหมือนเศษน้ำแข็งแตกเลย พวกเราสามารถใช้ฝาพลาสติกและไม้เสียบนี้แทนทัพพีได้ โปรยกากเพชรดวงดาวลงบนด้ามจับ ปริ้นรูปถุงทรายแมวบนแผ่นกระดาษหนา มันพับได้ง่ายมากเลย คลุมรอยต่อทั้งหมดและเททรายข้างใน พวกเราแค่ต้องเติมกล่องให้เต็ม ทีนี้แซมก็มีห้องน้ำแมวแล้ว มันทำความสะอาดได้ง่ายมากเลย ทำกล่องจากกระดาษแข็ง ปิดมันด้วยเทป และติดป้ายลงไป หนาวเย็นพยายามตัดสินใจว่าจะโพสต์รูปสัตว์เลี้ยงรูปไหนบนอินสตาแกรมดี แซมกำลังเล่นกับลูกบอลและลับเล็บของเขาอยู่ ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งประตูก็ดังขึ้น มีของมาส่งน่ะ เป็นเซอร์ไพรส์ให้แมวของคุณ นี่คือของขวัญ หรือ นี่คุณไม่มีฮีเตอร์เหรอ ครั้งหน้าฉันต้องสวมชุดอุ่นๆมาแล้วสิ เย้ เตียงแมวแสนนุ่มนั่นเอง แต่แซมก็ยังชอบกล่องกระดาษมากกว่าอยู่ดี โอ้แมวก็เหมือนกันไปหมดแหละ เราร้อนและสุนัขของเธอมาเยี่ยมหนาวเย็น หญิงสาวพากันหัวเราะเมื่อเห็นว่าแมวเลือกอะไร และทอดก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย คุณเป็นคนรักแมวหรือว่ารักหมากันล่ะ คอมเมนต์ด้านล่างเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา